สิ่งที่เฮาบ่รู้คือว่า ตายในขณะที่เฮาดีใจแบบโลกๆ สมมุติว่าเลี้ยงฉลองกัน ลูกสอบได้เป็นครู เป็นตำรวจก็ซ่าง ตายในตอนนั้นพวกเจ้าก็ไปอบายภูมิคือเก่า นั่นน่ะ ตายในขณะที่ดีใจถูกเลข ถูกหวย ถูกลอตเตอรี่ก็ซ่าง อบายคือเก่า มันธรรมดาวะ นี่แหละคือสิ่งที่บ่รู้ เข้าใจว่ามีความสุข เข้าใจว่าเป็นบุญเด้นั่นน่ะ บุญคือความสงบเย็นแหละ สงบเย็นนี่ต้องปราศจากการเบียดเบียนทำร้ายผู้ใดผู้หนึ่งให้เสียชีวิตและทรัพย์สินเด้บุญน่ะ บ่ได้เกี่ยวกันเด้กับที่ว่า โอ้ย บุญหลายเนาะ วาสนาดี บ่แม่นแบบนั้นเด้อ <laughs> นั่นแหละ นี่คือสิ่งที่คนทั้งหลายบ่รู้กลไก กลไกของนรกสวรรค์อบายภูมิก็ว่าไป กลไกของสังโยชน์ ความ